สวัสดีครับ ผมนายธนพลกูโนนะครับ วันนี้เราจะมาสอนทักษะในการใช้ในการใช้หมัดอย่างถูกต้องนะครับ วันนี้เราจะเอาทักษะง่าย ๆนะครับ ให้ได้ดูกันนะครับ เราจะมีทักษะเนี้ยก็คือจะใช้แค่ สาม ขั้นตอนนะคะถ้าขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ยังไงในการต่อสู้นะครับ ก็คือเราต้องการหมัดนะคะ แล้วก็ใช้สันหมัดนะคะนะครับ ในการตีก็คือเอ่อเราจะใช้สันหมัดในการตีก็คือจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ ในการสัมผัสเป้าหมายนะครับ เช่นนี้เช่นหน้าหน้าคู่ต่อสู้นะครับ เราก็จะต้องใช้หมัดอย่างถูกต้องนะครับ เราก็ต้องตีนะครับ เพื่อให้โดนให้โดนประมาณสันหมัดก็ของนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ และอย่างที่สองนะครับ เราใช้เราใช้มือนะครับ แล้วก็งอข้อมือนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้มือเราเนี่ยสัมผัส เป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ และขั้นขั้นตอนที่สามนะครับ เราต้องเกร็งข้อมือนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ข้อมือเนี่ยมีการผิดเบี้ยวหรือว่าสัมผัสผู้ต่อสู้ไม่ประสิทธิภาพนะครับ เช่นนะครับ เราต้องใช้หมัดงอข้อมือนิดนึงนะครับ แล้วก็เกร็งข้อมือนะคะ ในการตีในการตีคู่ต่อสู้หรือว่าเป้าหมายที่เราที่เราจะตีนะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อที่จะไม่ให้มือเราอะเกิดการบาดเจ็บนะครับ และวันนี้เราให้ทักษะง่าย ๆในการคู่ในการใช้หมัดอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ ผมขอขอจบอันนี้ให้ในการในเรื่องของทักษะในแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ